สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพูดถึงกล้อง Sony ZV-E สิบ นะครับเกี่ยวกับตัวไมโครโฟนนะอ่าตัวนี้มันจะไม่เหมือนอาจจะไม่ ตัวนี้ก็เคลมนะครับเรื่องไมโครโฟนว่ามันดีเนาะ อ่าแต่คราวนี้ มันดีพอดีมันดีเกินนะครับ เอามาที่โหมดวิดีโอนี่มันครับผมจะปรับเข้ามาที่ไมโครโฟน แต่ระดับเสียงมันเนี่ยมันจะถูกตั้งมาที่ ยี่สิบหกอ่ายี่สิบหก สังเกตนะครับตัวนี้ก็คือปรับระดับความ แรงของไมโครโฟนได้แล้วก็จะมีเลเวลบอกนะครับ สังเกตเลเวลตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเงียบไม่เดี๋ยวผมจะเงียบนะ เห็นไหมครับเสียงมันก็จะขึ้นอยู่ ตรงนี้ก็คือมันเป็นมันจะเก็บเสียง ambient เสียงอะไรเสียงบรรยากาศนะผมถ่ายริมถนนเนี่ย มันจะขึ้นมารอบๆข้างบางทีถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเสียงซ่าซ่าซ่าเข้ามานะครับวิธีการใช้งานนะครับผมจะต้อง นิ่งๆไว้ก่อนก่อนที่ผมจะถ่ายเนี่ย อ่านะผมก็จะนิ่งๆนิดนึง นะครับหลังจากนี้นะมันจะมีขีดขึ้นมาเท่าไหร่แล้วเราก็ปรับลดเสียงลงจนกว่าขีดมันจะเหลือหนึ่งขีด พอดีมีลงมีรถวิ่งนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ข้ามไปเนาะ มันนิ่งไม่ได้หรอก อันนี้ผมมาทะริมถนนให้ดูนะครับจะได้เห็นว่าเวลาเราใช้ริมถนนเนี่ย เดี๋ยวร้อยล่นไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็รอมันนิ่งๆ อ่า คือไหมครับถ้าไม่มีรถไม่มีรถวิ่งไม่มีอะไรเนี่ยเสียงประมาณนักสิบสอง สิบสามนะครับอ่าผมตั้งแล้วเท่านี้แหละครับผมก็จะทำการถ่ายวิดีโอ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าบางทีเสียงก็จะ อ่าซ่าซ่ามันก็จะมีเสียงซ่าเสียง ambient เข้ามาเยอะเกินนะครับ อ่าเวลาที่มันมีเสียงเสียงคนถ้าเราพูดไปเนี่ยเสียงไมค์มันไมโครโฟนมันดีมันจะเก็บเสียงออกไปแต่ถ้าเราไม่พูดนะตัวที่เราเงียบๆเราอาจจะถ่ายบรรยากาศอะไรไปเนี่ยเสียงซ่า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 มันจะเข้ามาหรือเราไปถ่ายการบรรยายนะครับก็ต้องระวังนิดนึงไอ้นี้อาจต้องปรับตลอดเพราะว่าบางทีเราไปสายถ่ายคนพูดเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนเขาอยู่ไกลไมค์มากๆก็จะมีปัญหานะครับบางทีเนี่ยพอเราปรับเบาเนี่ยเสียงไม่เข้าก็มีแต่เราต้องพยายาม monitor level ตรงนี้ให้ดีนะครับว่าทางไงแต่อยู่ไกลมากๆเนี่ยแนะนำไม่ใช้ไมค์นะครับไมค์สายไมค์ลอย อะไรก็ได้นะครับไมค์ยงไมค์แยกอ่าเพราะว่ามันจะมีปัญหาถ้าใกล้ผมเคยปรับเนี่ยแล้วผมลืม อ่ากลายว่าผมผมถ่ายปุ๊บเสียงมันก็ไม่ค่อยเข้าอันนี้ต้องพยายามดูตลอดนะครับ อ่าต้องสำคัญเรื่องไมค์นะเรื่องเสียงอ่ะมันดีจริงแต่ว่าเราไม่ไม่ปรับตรงเนี้ยเสียงมันจะมีปัญมันจะมีปัญหานะครับ อ่า แล้วเราจะอยู่ในโหมดเราไม่ต้องเข้าว่า เอฟ เอ็น ตรงนี้ก็ได้ครับแต่ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาแต่ตรงนี้เราปรับไม่ได้ถ้าเราปรับเราก็ปรับไปนะ เอฟ เอ็น นะครับ ลองสังเกตดูหลักการในการใช้ไมโครโฟนที่ผมแนะนำก็มีแค่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็อย่าลืมนะครับก็คือปรับปรับก่อนไม่งั้นเสียง ambient ซ่าๆจะเข้าแต่ต้องปรับให้ไม่ต่ำเกินไปถ้าตับ ปรับต่ำเกินไปเสียงไมค์เราก็จะเบาแต่ถ้า เรากับกล้องอยู่ห่างกันแนะนำให้ใช้ตัวไมโครโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์สายไมค์แยก ไมค์อะไรแล้วแต่เรานะครับเลือกให้ถูกต้องนะแต่เราถ่ายในห้องเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะเสียงกวนมันจะไม่ค่อยมีอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบถึงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ